สวัสดีค่ะทุกคน การสอนออนไลน์ผ่าน Google Meet ของเราจะไม่น่าเบื่ออีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้ Mentimeter นะคะ มาช่วยในการสอนนะคะ วิธีการเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกคนนะคะกดไปที่ Mentimeter นะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปใน Mentimeter นะคะ เพื่อที่เราจะเข้าไปในงานของเรานะคะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เข้าไปในงานนะคะที่เราได้เตรียมไว้หรือว่างานที่เราได้สร้างไว้นะคะ จากนั้นนะคะไปกดที่ Google นะคะ เพื่อที่เราจะไปเปิดห้อง Google Meet ไว้รอนักเรียนนะคะก็กดเข้ามาเลย เริ่มการประชุมนะคะ เราก็ทำการส่งคัดลอกลิงก์ให้นักเรียนของเรานะคะ จากนั้นเราก็สอนนักเรียนไปปกติเลยค่ะ แชร์ทั้งหน้าจอก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร แต่อันนี้นะคะ เราก็จะแชร์หน้าจอผ่านแท็บMentimeter โดยตรงเลยนะคะ จากนั้นนะคะ Google Meet ของเรานะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจอนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะนำเสนอนะคะ ผ่านหน้าจอ Google Meet ของเรานะคะ เดี๋ยวครูจะ ย่อจะขยายดูนะคะ ถ้าเราเลื่อนนะคะนำเสนอนะคะ นักเรียนเขาก็จะเห็นนะคะ เห็นการนำเสนอของเรานะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรานะคะ จะทำการนำเสนอ แล้วนักเรียนจะเห็นของเราในลักษณะแบบไหนเราก็กดมาที่ Present เลยค่ะ เนี้ยค่ะ จะสังเกตว่าเมื่อเราขึ้น Present แบบนี้แล้วนะคะ เราเลื่อนไปนะคะ คือนักเรียนเขาก็จะเห็นหน้าจอเหมือนเราใช้เสนอ PowerPoint ธรรมดานะคะ แล้วก็ทำการสอนนักเรียนของเราไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เมื่อเราสอนไปนะคะ มาจนถึงหัวข้อนะคะ ที่เราจะให้นักเรียนนะคะ เขามีส่วนร่วมนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนนะคะ เข้าไปที่ menti.com นะคะ แต่เวลาที่นักเรียนเขาเข้านะคะ นักเรียนเราจะเข้าแค่คำว่า menti.com แค่นั้นนะคะ จะไม่ได้เข้า Mentimeter เหมือนเรานะคะ menti.com แล้วก็กด enter จากนั้นนะคะมันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนของเรา นักเรียนของเราก็จะใส่โค้ด โค้ดก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าสไลด์ของเรานะคะ ก็กดลงไปเลย 5008841 นะคะ ก็กด submit เข้าไปนะคะ 50088 500880 อ๋อครูใส่รหัสค่ะ กด submit เข้ามาปุ๊บ รอสักครู่หนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะหน้าจอของนักเรียนนะคะ เขาก็จะขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ถ้านักเรียนของเรานะคะ เขาพิมพ์ชื่อ สมมุติว่าเขาตั้งชื่อรายงานไป การ นักเรียนเราเขาก็จะเข้าร่วมการ เรียน ออนไลน์ นะคะ จากนั้นนักเรียนเขาก็จะกด submit ไป มันก็ตัวนำเสนอของเรามันก็จะขึ้นสิ่งที่นักเรียนเขาพิมพ์มานะคะ หรือแม้กระทั่งตัว Google Meet นะคะ ก็คือเขาก็จะขึ้นแสดงหน้าจอนะคะ ที่นักเรียนนะคะได้ทำการเสนอขึ้นมานะคะ อันนี้คือในกรณีที่เรานะคะ ตั้งไว้ให้นักเรียนนะคะเขามีส่วนร่วมได้แค่หนึ่งครั้งนะคะ ลักษณะนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆเขาก็จะเห็นคำตอบของตัวเองขึ้นมาหน้าจอ Google Meet ของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเวลานักเรียนเขาตอบนะคะ จะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ แสดงความคิดเห็นมาเลย ตั้งชื่อเรื่องเข้ามา การเรียนออนไลน์ช่วงโควิด เลขที่ 6 เรียนช่วงโควิด4โควิด เลขที่ 17 เรียนออนไลน์ป้องกันโควิด เด็กๆอาจจะมีคำอื่นเพิ่มขึ้นมาก็ได้นะคะลูก
หลังจากที่นักเรียนนะคะเขาร่วมกิจกรรมแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือมันก็จะขึ้นรายชื่อที่เด็กๆเขานะคะได้ทำการนะคะแสดงความคิดเห็นมานะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กด edit ออกไปได้เลยค่ะ เมื่อเรากด edit ออกมาแล้วนะคะ มันก็จะมาขึ้นมานะคะสู่หน้านี้นะคะ มันก็จะมีข้อมูลนะคะที่นักเรียนเขาได้ทำไว้นะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถที่จะกดดาวน์โหลดผลลัพธ์ไว้นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะรีเซ็ตผลลัพธ์นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะนำไปนะคะ ไปใช้สอนห้องอื่นนะคะ เราก็รีเซ็ตผลลัพธ์แล้วก็ดาวน์โหลดผลลัพธ์ของห้องนี้ไว้นะคะ มันก็จะใช้เราก็จะใช้เป็นข้อมูลต่อไปนะคะ ซึ่งวิธีการอื่นๆนะคะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรานะคะจะเลือกฟังก์ชันไหนนะคะมาใช้ที่จะให้นักเรียนนะคะเขาได้มีกิจกรรมนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่สงสัยหรือว่าอยากจะมีข้อเสนอแนะครูอ้ายนะคะ ก็ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจครูอ้ายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูอ้ายก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ